นานๆมาทีนะครับสำหรับ Honda ADV 160 นะปี 2023 นะตัวนี้จะเป็นตัว ABS นะครับ วันนี้ก็ปล่อยอีกหนึ่งคันนะครับ ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ รอปล่อยลูกค้านะครับ ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคา Honda ADV 160 นะตัว ABS ปี 2023 ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์นะฮะปล่อยเจ้า ADV 160 ตัว ABS ปี 2023 นะครับคันนี้ลูกค้าจองนานมากนะครับ ประมาณ 3 เกือบ 4 เดือนนะครับ รถเพิ่งมานะครับ วันนี้ก่อนปล่อยรถนะครับก็มารีวิวแล้วก็ อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่ กำลังมองหารถใช้งานสักคันนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็มีตัว Honda ADV 160 นะฮะตัว ABS ปี 2023 นะครับ มาแนะนำนะครับ แล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ กำลังจะออกรถ Honda ADV นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถเอาราคานี้นะครับไปลองสอบถามนะครับ หรือว่าเอาไปเทียบราคาในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆก็ได้นะครับผมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว ABS นะครับผมนะฮะนี่ฮะ ก็คือข้างหน้าจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ข้อดีของ ABS นะฮะก็คือเวลากำเบรกหน้านะฮะเบรกจะไม่มีล็อกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ข้างหน้า ABS ส่วนข้างหลังนี่จะเป็นแบบดิสเบรกธรรมดานะครับ ตัวนี้รูปทรงสวยงามมากนะครับเนี่ย โลโก้ก็จะเป็นแบบ ชุบโครเมียมนะฮะ ADV 160 นะฮะส่วนโช้คก็จะเป็นโช้คคู่นะครับเนี่ย เป็นโช้คของโชว่าอย่างดีเลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ก็จะมีสายพานนะครับผมนะเป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะหรือว่าเป็นรถ automatic นะฮะขี่ง่ายขี่สบายนะครับ กดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 160 ซีซี 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะครับ นี่ฮะสายพานอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้รถผลิตวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ วันนี้รถมาถึงแล้วก็ วันนี้ก็ขายได้แล้วนะครับ ลูกค้าจองไว้นะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแบบเล็กนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวดิสหลังนะครับ ดิสหลังนี่จะเป็นแบบดิสเบรกธรรมดานะครับ จะไม่มี ABS นะครับผมนะ เนี่ยสวยงามมากนะครับสำหรับใครที่ชอบสไตล์แบบนี้ทรงแบบนี้นะครับ ผมว่าตัวนี้ก็น่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะครับ ตัวนี้โทนจดทะเบียนนี่จะเป็นสีแดงดำนะฮะเนื้อสีแดงก็จะเป็นสีแดง สีแดงด้านนะครับ เนี่ยเนื้อสีจะเป็นสีแดงด้านนะส่วนสีดำก็จะเป็นด้านเหมือนกันนะครับ ในส่วนของราคานะครับสำหรับ Honda ADV ตัวนี้นะ ตัวนี้ราคาตัวรถอยู่ที่ 99,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาตัวรถนะฮะ99,900 แล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก 1,500 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จ่ายรับรถรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 101,400 พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ จ่ายรับรถอยู่ที่ 101,400 พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ ตัวนี้ผมว่าข้างหน้าเขาสวยนะครับนี่ฮะ ข้างหน้าสวยมากนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบทรงไหนนะครับนี่ฮะไฟหน้าเป็นไฟหน้าคู่นะฮะสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกับ Honda PCX 160 นะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Honda Click 160 เหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ automatic 4 วาล์วนะครับ ตัวนี้ 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะครับ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 60 มิลนะช่วงชักนี่ 55.5 นะครับ ลายยางนี่สวยงามมากนะครับผมนะ แล้วก็ล้อแม็กนะฮะนี่ฮะ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กลายเหมือนตัว Y นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ยางนอกใช้ของ IRC นะครับ เป็นยางแบบเรเดียนจะไม่มียางในนะครับ ขนาดยางหน้านี่ 110 นะฮะทับ 80 ขอบ 14 นิ้วนะครับ สวยนะครับ ไฟหน้าสวยนะครับ ผมว่าไฟหน้าเขาทำมาเป็นไฟหน้าคู่สวยนะครับ แล้วก็เนื้อสีก็จะออกสีแดงออกด้านๆนะฮะ ส่วนข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น ดิสเบรกนะครับนี่แต่ไม่มี ABS นะครับข้างหลังนะครับ แล้วก็เป็นยางแบบเรเดียนไม่มียางในเหมือนกันนะครับผมนะ แล้วก็ขนาดยาง 130 นะฮะทับ 70 ขอบ 13 นิ้ว ข้างหน้าขอบ 14 นะครับ ข้างหลังขอบ 13 นะฮะแล้วก็ รุ่นนี้ก็จะระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะครับ มีหม้อน้ำนี่สามารถขับทางไกลได้สบายนะครับผมนะ ท่อนะท่อก็ดีไซน์มาสวยนะครับนี่ท่อสวยมากนะครับ ถ้าใครชอบทรงแบบนี้ครับผมว่า เหมาะมากนะครับ ขี่ง่ายขี่สบายนะครับ แล้วก็เครื่อง 160 ซีซีนะครับ ส่วนแฮนด์ก็เป็นแฮนด์แบบตรงเลยนะครับ ระบบไมค์ก็เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับผมฮะแล้วก็สตาร์ทด้วย smart key นะครับนี่ฮะ ก็กดรีโมทแล้วก็เปิดสวิตช์นะฮะ แล้วก็กำเบรกกดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ ส่วนเปิดเบาะก็ตรงนี้นะครับ กดข้างล่างนะครับ เปิดถังน้ำมันก็ตรงนี้นะครับนี่ฮะ ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะน้ำมันนี่ก็รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะเติมได้เลยนะครับ เนี่ยสวยงามมากนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เบรกหน้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเบรกหลังนะครับ แล้วก็จะมีระบบ Idling Stop นะฮะเวลาใช้งานก็กดตรงนี้นะครับ เวลาเราขับไปแล้วก็จอดนิ่งนะฮะเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะครับ เวลาออกตัวก็บิดคันเร่งนะครับ ไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ กดเข้าไปนะครับ ไฟเลี้ยวจะติดทั้ง 4 หลอดเลยนะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์สตาร์ทมือนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ ส่วน U-Box นี่ใหญ่มากนะครับนี่ฮะ ใส่ของได้เยอะมากนะครับ สามารถใส่หมวกกันน็อกได้ประมาณ 2 ใบนะครับผมนะ แล้วก็แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะฮะแบตเตอรี่ก็มีการรับประกันเหมือนกันนะครับ รับประกันให้ 6 เดือนหรือว่า 5,000 กิโลเมตรนะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันของ ADV 160 ตัวนี้อยู่ที่ 45.5 กิโลต่อลิตรนะ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ เครื่อง 160 ซีซีนะฮะขับได้ถึง 45.5 นะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคา ติดมากับรถนะครับ ตัวนี้ราคา 99,900 อันนี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับ แต่ว่าของร้านเราก็จะมีค่าภาษีพรบอีก 1,500 นะครับ ก็ จ่ายรับรถอยู่ที่ 101,400 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์นะฮะหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามนะฮะที่ 0921577129 นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาที่ร้านก็ได้นะครับ 044691390 นะครับ ร้านเราขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ เงินสดก็จ่าย ราคารถอยู่ที่ 99,900 นะครับ แล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก 1,500 บาทนะครับ ตัวนี้ก็พร้อม รับรถนะฮะรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ 101,400 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่สนใจ ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนี่ฮะสวยงามมากนะครับ นานๆมาทีนะครับสำหรับใครสนใจนะครับ ก็สามารถจองได้นะครับ จองก็นานนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าสนใจจริงๆนะฮะผมว่า ก็รอได้นะครับนี่ฮะ ผมว่าสีเขาสวยแล้วก็ทรงเขาสวยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบทรงแบบนี้นะครับนี่ฮะ ผมว่าทรงนี้สวยนะครับ ก็ แล้วแต่นะครับว่าชอบแบบไหน เพราะว่า Honda ก็ทำเครื่อง 160 มาก็จะมีอยู่ 3 รุ่นนะฮะก็จะเป็น Honda Click 160 นะฮะ Honda PCX 160 แล้วก็ Honda ADV 160 นะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณนะฮะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ